ดีครับ ผมจะมานำเสนอการจับเซี้ยม ปูนนะครับ จับเซี้ยมปูน สำหรับวัสดุ อุปกรณ์ในการจับเซี้ยมนะครับ วัสดุก็คือจะมีตัวนี้จะเป็นปูนเขียวนะครับ ปูนเขียวไม่ใช่ปูนแดงนะครับ ไม่ใช่ปูนโครงสร้างจะเป็นปูนก่อฉาบ เป็นปูนนะครับ ปูนเขียว แล้วทีนี้ตัวนี้จะเป็นปูนฉาบอิฐมวลเบา นะปูนฉาบอิฐมวลเบามาผสมหน่อยๆเพื่อไม่ให้ปูนเขียวที่ผสมมันแห้งไวนะครับ ปูนฉาบอิฐมวลเบา แล้วก็มีทราย ละเอียดนะครับ โอเคนะครับดูการวิธีการผสมปูนจับเซี้ยมนะครับผมอันดับแรกก็คือเราจะใช้ปูน มอต้าปูนฉาบอิฐมวลเบานะครับ ปูนฉาบอิฐมวลเบาเราก็ตักอยู่ใส่ประมาณสัก2 เกียงนะ ละลายน้ำไปก่อนนะครับ ละลายน้ำไปก่อน ละลายน้ำไปก่อนนะครับ ประมาณ3 เกียงนะประมาณนี้แล้วก็ คนนะคนให้มันน้ำมันแตก คนให้มันละลาย ปูนฉาบอิฐมวลเบาคนให้มันละลายจากนั้นก็ ใช้ปูนเขียว ใส่ เข้าไปในกระป๋องในถังสีนะผมผสมไปที่ถังสีเลย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ประมาณ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ทรายละเอียดทรายละเอียด ทรายละเอียดกับปูน อัตราก็ประมาณ ปูน1 ส่วนทรายละเอียดครึ่งส่วนครับประมาณ ครึ่งส่วน1 ต่อครึ่งส่วน ใส่ทรายละเอียดเข้าไปแล้วดูแล้วมันยัง น้ำมันยังเยอะอยู่แล้วก็ใส่ปูนเข้าไปอีก ปูนเข้าไปอีกนะครับ ปูนเขียวนะครับตัวนี้ ปูนเขียวจะใส่เยอะหน่อย ปูนเขียวจะใส่เยอะหน่อยนะครับ ลงในถังสีเลยสมในถังสีใหญ่เลย ผสมในถังสีใหญ่เลยนะครับ จากนั้น ก็ ใช้สว่านนะครับสว่าน วิธีทำตัวปั่นนะครับ ตัวปั่นทำเองนะครับตัวนี้ใส่หัวโรตารี่นะครับ ที่เก่าๆ แล้วทำเชื่อมเป็นตัวที งอขึ้นมาหน่อย ยึดกับสว่านนะ ก็ เราดูแล้วมันยังเหลวอยู่นะครับแล้วก็ใส่ปูนไปเพิ่ม ใส่ปูนเพิ่มนะครับ ปูนเข้ามาเพิ่มอีกที ใส่ปูนเข้ามาเพิ่มอีกทีนะครับ คือเป็นเทคนิคแทคติกนะครับแล้วก็ใส่ ปูนฉาบบนเบาเข้าไปอีกสักหน่อย เพื่อไม่ให้มันแห้งไวนะครับ เส้นปูนมันจะได้ ไม่แตกด้วย แล้วก็ปั่น ปั่นเหมือนเดิมนะครับ ดูแล้วมันยังเหลวอยู่นะครับแล้วก็ เมื่อกี้ใส่น้ำไปเยอะหน่อย เยอะเกินไป แล้วก็ ใส่เข้าอีกสักหน่อย จะได้ผสมง่ายๆครับทีเดียวเลย ก็ปั่น มือหนึ่งผมถือกล้องนะครับก็เลย ถ่ายเองนะครับทำเองถ่ายเอง <laughs> มือหนึ่งถือกล้องแล้วก็มือหนึ่งทำนะครับ มือหนึ่งทำให้ดู โอเคได้แล้วครับได้แล้ว ถ้าทำสองมือมันก็ ทำง่าย อันนี้ผมทำให้ดูนะครับทำให้ทุกท่านได้ดู โอเคได้แล้วครับนี่เวลานี้มันก็จะแห้งมันก็จะมันหมาดพอดีแล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการจับเซี้ยมอีกทีนะครับ ครับขั้นคืออันดับแรกนะครับกันก่อนที่จะ ทำจับเซี้ยมให้คล่องมือนะครับ เราก็หัดมาเล่นเกียงเล่นกระบะก่อนนะครับเล่นเกียงเล่นกระบะก็คือการตักปูนมานะครับตักปูนใส่กระบะมา กระบะถือปูนนะครับแล้วก็เกียงหัดตีตีตีนะครับตีตีแบบนี้นะครับตีแบบนี้นะครับตี ตีให้คล่องนะครับตีให้คล่องมือนะครับ ตีให้คล่องมือตีให้คล่องมือเลยครับเวลาว่างๆนะฮะ นั่งเล่นแล้วก็ตีตีให้คล่องมือนะครับ นี่คือสำคัญนะครับสิ่งสำคัญเลย ถ้าอยากจับให้เก่งนะ คือเราตีตีเกียงให้เก่งไปเลย ตีเกียงตีปูนนะครับตีปูนในกระบะ ตีให้คล่องเลยครับหัดว่างๆก็หัดจับมาตีเล่นตีเล่นนะครับ ตีเล่นตีเล่นนะครับมันจะเก่งเองนะครับ คือถ้าตีเก่งตีเก่งเราก็จับเสี้ยมได้เก่งนะครับ ว่างๆเราหัดตีอย่างเงี้ยตีเล่นๆเงี้ยตีเล่นๆอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่น เอามาตีเงี้ย ตีจนเราคล่องมือนะคือการเล่นเกียง เล่นเกียงกับ กระบะ เล่นเกียงกับกระบะตีเงี้ย ตีให้คล่องนะ เราก็จะ ทำง่ายแล้วก็สบายถ้าเราเล่นคล่องมือแล้วเราก็ทำง่าย เราก็จับเกียงจับ หันไปนู่นหันไปนี่เราแตะนู่นแตะนี่จับแปะนู่นแปะนี่มันก็ไวขึ้นมันก็ดูคล่องมือไป นะครับอันนั้นคือเบื้องต้นนะเบื้องต้นก็คือเราตีเกียงก็ตีเกียงตีปูนเล่นเงี้ย ตีทั้งวันทั้งวันก็ได้ เล่นเงี้ยตีทั้งวันไป เล่นเงี้ยอย่าเพิ่งไปจับ ทำงี้ก่อนอย่าเพิ่งไปจับอย่าเพิ่งไปจับเสาอย่าเพิ่งลงงานจริงหน้างานจริงนะ ตีไปงี้แหละตีไปงี้เลย อย่าเพิ่งลงหน้างานจริง ถ้าเราเก่งเนี่ยหน้างานจริงเราไม่ต้องกลัวเลย ไวแน่นอนครับผม แล้วก็ เก็บความหัดเก็บความสะอาดเกียง แล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยนะโอเค แต่ว่าเราเป็นแล้วนะครับขั้นต่อไปการจับเสี้ยมเสานะครับเสา ด้านผนังเราฉาบเสร็จแล้วผนังฉาบเสร็จแล้วนะครับ อันดับแรกก็คือ นี่คือน้ำนะน้ำ แล้วก็มีแปรงน้ำแล้วก็สลัดน้ำเลยครับสลัดน้ำเลย เอาน้ำสลัดใส่เลย สลัดน้ำเลยนะครับ สลัดน้ำ สลัดให้ชุ่มนะ แต่ว่าเราใส่ถ้าเราใส่ปูนใน ไอ้ปูนฉาบหินมันเบานะไม่ต้องกลัวว่ามันจะแห้งไวนะเราก็ใส่พอประมาณนะ ที่สำคัญคือที่สาเหตุที่เอาปูนฉาบหินมันเบามา เพื่อไม่ให้มันแห้งไวแล้วก็เรามันแล้วมันไม่แตกด้วย มันใช้ไม่เยอะหรอกครับเราซื้อมาเลยประมาณกระสอบ หลังหนึ่งไม่เกิน2กระสอบกระสอบละ100ก็ประมาณสอบหนึ่งก็ประมาณ100สอบละ100ก็ประมาณ200หลังหนึ่งก็ไม่เกิน2กระสอบ3กระสอบนะครับจับเสียม นะ โอเค เราไปเป็นการป้ายปูนที่เสานะครับป้ายปูนเลย ป้ายปูนที่เสาเลยนะครับ ป้ายปูนที่เสา ป้ายปูนที่เสานะครับ ฟาดปูนที่เสาเลย แล้วก็ตีปูนนี้นะครับ ตีปูนอย่างนี้ถ้าไม่ตีก็ได้ไม่ต้องไปตีบางครั้งเราก็ ไม่ตีก็ได้นะครับเราก็ฟาดฟาดเลยนะครับ เราจับตัวนี้อาจจะจับหนาหน่อยเพราะคานมันโผล่มาหน่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่เข้าเลยนะครับ ไปเลย ฟาดปูนเลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องไปตีนะครับแต่ว่าถ้าจับคานเราอาจจะตีนะตีปูนเนี่ยจับคานนะจับเสาเราไม่ต้องตีก็ได้เราตัดขึ้นมาแล้วก็ใส่ปูนไปเลย ใส่ปูนเลยนะครับ ปูนเลย ใบๆเลยครับอย่างนี้เพียงเลยถ้าเราคล่องมาคล่องเราคล่องอย่างนี้ ถ้ามือเราคล่องมันไปเองมันนะครับไป เองนะครับ ไปเองเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอ แป๊บหนึ่งนะครับโป๊เสร็จแล้วนะครับเราโป๊เสร็จแล้วโป๊ปูนเสร็จแล้วเราก็มีสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม2 เมตรยาว2 เมตรนะครับ แล้วก็ใส่น้ำสักหน่อย ใส่น้ำสักหน่อยนะครับน้ำใส่สักหน่อยนะครับไม่ให้มัน โอเค แล้วเราก็มาใส่ที่เสานะครับ มาใส่ที่เสา ใส่ที่เสานะครับ รอปูนใส่เสร็จนะครับรอปูนใส่เสร็จ พอปูนใส่เสร็จก็สามเหลี่ยมใส่นะครับสามเหลี่ยมแปะ ที่เสา ดูไกลๆนะครับอันนี้ย้อนแสงหน่อยนะ นี่ครับผม สามเหลี่ยมใส่แล้วก็ ตามเมตรวัดเข้าผนังนะครับ ตามเมตรเข้าผนังให้เท่ากันนะครับ ให้เท่ากันวัดบนแล้วก็ วัดล่างฝั่งนี้ ด้านล่างฝั่งนี้ ด้านล่างนะครับให้เท่ากัน วัดจากผนังมาให้เท่ากันนะครับเพราะว่าเราฉาบผนังเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็ วัดข้างบน ทั้งสองฝั่งนะครับให้เท่ากัน แล้วก็ข้างล่าง ล่างตรงพื้น วัดมาหาเหลี่ยมให้เท่ากันนะครับ ให้เท่ากัน ในเมื่อเท่ากันเสร็จ แล้วก็ เข้ากันเสร็จแล้วก็แต่งปูนนะครับแต่งปูน แต่งปูนนะครับ แต่งปูนให้เรียบ แต่งปูนนะครับผม แต่งปูนให้เรียบนะครับ แต่งปูนให้เรียบ แต่งปูนให้เรียบนะครับ โอเคเรียบแล้วนะครับผมแต่งไปแล้วนะครับแต่งปูนให้เรียบนะครับ จากนั้นเมื่อปูนแห้งนะครับเราก็ เอาสามเหลี่ยม ที่ ติดปูนที่เราติดไปเนี่ยออกนะครับ ดึงออกเลยมันแห้งแล้วปูนแห้งแล้วก็ดึงออกไม่ยากนะ ดึงออกเสร็จนะครับ มันแห้งแล้วนะครับมันแห้งพอหมาดๆนะ ลูบดูมันก็พอหมาด ลูบดูเหลี่ยมนะจากนั้นเราก็ใช้ โฟมนะครับโฟม เราตัดโฟมมานะครับโฟมฟองน้ำโฟมนะโฟมที่ห่อมากับเครื่องผมเอามาจาก ที่มันห่อมาจากเครื่องซักผ้านะครับเนี่ยเป็นโฟมแล้วก็ตัด เป็นชิ้นชิ้นแล้วก็ชุบน้ำนะครับ ชุบน้ำแล้วก็มาเชนเหลี่ยมนะครับเชนเหลี่ยม เชนเหลี่ยมนะครับเรามาเชนเหลี่ยม เชนให้คมนะ เชนเหลี่ยมนะครับ เราก็มาเชนเหลี่ยม ใช้โฟมนะครับมันหมาดแล้วเราก็ใช้โฟม ใช้โฟมนะครับ ชุบน้ำนะครับ ชุบน้ำเราก็ใช้โฟม ใช้โฟมลูบเลยลูบแต่งให้มันคมเลย คือด้านข้างเนี่ยมันจะให้มันด้านข้างเหลี่ยมเนี่ย ข้างเหลี่ยมถ้ามันโดนโฟม มันก็จะเป็นสักๆเวลาเราฉาบมันจะเกาะปูนมันก็จะเกาะติดแน่นนะครับมันไม่ลั่นนะ เนี่ยเราโฟมถูถูไปถูมาเนี่ย นะโฟมตัดยาวๆหน่อยนะประมาณ 15-20 เซนนะตัดแล้วก็แต่งคมๆนะ ใช้โฟมแต่ง เอาชุบน้ำก่อนนะครับชุบน้ำ แล้วก็มาลูบเหลี่ยมนะครับมา แต่งเหลี่ยมนะ แต่งเหลี่ยมให้คมนะ มันจะคมกริบเลยนะ มันจะคมกริบเลยนะครับ นี่ครับ ชุบน้ำแล้วก็ เอามา เชนเหลี่ยมเขาเรียกเชนเหลี่ยมนะเชนเหลี่ยมใช้โฟมเชนนะ ใช้โฟมเชน มันจะดูเนียนกว่ากันนะบางคนใช้ มันจะเป็นสามเหลี่ยมไม้นะมันจะไม่ค่อยเนียน แต่ถ้าโฟมมันตัดยาวๆหน่อย มันจะดีกว่าสามเหลี่ยมไม้นะ บางทีสามเหลี่ยมไม้ถูไปถูมานี่ไปโดน เหลี่ยมเหลี่ยมเป็นฟันปลาเลยครับ เหลี่ยมเป็นฟันปลาเลยแต่ถ้าโฟมเนี่ยโฟมถูเนี่ยมันจะเนียนคมไปเลยแล้วก็แต่งเหลี่ยมให้คมไป นะ เราแต่งไปเรื่อยๆ คือแต่เราต้องให้ปูนมันหมาดก่อนนะครับมันหมาดอย่าให้ปูนมัน เหลวมากหรือแข็งมากพอดีพอดีนะครับถ้าแข็งมากมันก็ ทำให้เหลี่ยมบิ่นนะครับ ทำให้เหลี่ยมบิ่นนี่นะคมกริบเลยนะ คมกริบเลยนะครับคมเลย ทำให้เหลี่ยมคมนะครับเนี่ย ดูดีๆนะทำให้เหลี่ยมคมเลย เชนเสร็จ โอเคครับแทคติกดีๆนะครับมานำมาฝากก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม